ลมพัดวีวีตียอดเขา ท้องฟ้าเหงาแก้มเมฆมน ใกล้มื้อฝนสิสั่งฟ้าป๋าอยู่ตอนบ่อนใส่กันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลค่ะ กับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อนี้ FC ผู้ใดรออ่างน้ำมนต์วัดใหม่40,000สุดปังเนาะค่ะ ทางวัดเพิ่นก็ปล่อยมาแล้วเนาะค่ะ ทางวัดใหม่40,000ประกาศข่าวเพิ่นเปิดวัดแล้วเด้อค่ะ พี่น้องคะก็เข้าไปไหว้พระได้ค่ะ คนไทยบ้านอาจารย์แมวแมวเลขวัดดวงเนาะค่ะ คัดมาเด็ดๆงบหน่อยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะ กะก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางก็เป็นคำเว้าทุกคลิปเนาะค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับผู้ที่ยังบ่ได้กดเนาะค่ะ ผู้ที่กดแล้วแอดก็ขอขอบพระคุณเนาะค่ะก็เข้าไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮาประเดิมแนวทางเสียวๆสุดเน้นของอาจารย์คำนวณเนาะค่ะ หวยรัฐ 30 เดือน 12 64 974 เนาะค่ะสำหรับแนวทางอาจารย์คำนวณให้เม็ดเดียวเลยค่ะพี่น้องคะ เอามาต่อกันที่แนวทางของแอดหนุ่มนาว่าเนาะค่ะ ขอมอบชุดนี้ให้เป็นของขวัญปีใหม่กับ FC ทุกท่าน ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต และครอบครัวอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ กะมาเบิ่งแนวทางวัดดวงเพิ่นค่ะ 731 31 ค่ะ คันตรงใจผู้ใดกะแคปไว้แล้วก็ไปหาลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องคะ ทุกแนวทางทุกตัวเลขมีสิทธิ์ทุกโตค่ะพี่น้องจนกว่าสิ4 โมงแลงวันที่ 30 เนาะค่ะ จังสิเบิดสิทธิ์ เฮามาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์แมวแมวเนาะค่ะพี่น้องคะ รัฐบาลไทย 30 เดือน 12 64 งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกับเขาเนาะค่ะ 08 09 47 48 49 สายวิ่งสายรูดให้วิ่งรูดที่ 4 เนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแลนเนาะค่ะแลนไปเลยค่ะ 4 ค่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะ ส่วนแอดบ่มักเนาะค่ะ แอดมัก2ตัวกับ3ตัวค่ะพี่น้องค่ะ มาต่อกันที่แอดกลมเกตุนุติเนาะค่ะ ท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 30 เดือน 12 64 ให้วิ่งที่ 8 เนาะค่ะ แนวทางบนเพิ่นเนาะค่ะ 758 78 58 เนาะค่ะสำหรับแนวทางเพิ่นกะ ตรงกับแนวทางอาจารย์เตยเนาะค่ะ พี่น้องคะอาจารย์เตยให้ 68 แล้วก็ 78 ค่ะ หลายๆสำนักกะคิดว่า 8 ยังมาเนาะค่ะ ทุกแนวทางทุกตัวเลขมีสิทธิ์ทุกตัวเลขค่ะพี่น้องคะ เอามาต่อกันที่แนวทางนี้ค่ะ แนวทางบนเนาะค่ะ เพิ่นให้แลน1และ 7 เนาะค่ะ 3 ตัวเน้นค่ะ 1 4 7 เน้นๆเนาะค่ะ 3 ตัวรอง 157 137 เนาะค่ะกะขอขอบคุณแนวทางเพิ่นนำค่ะ อาจารย์ทุกสำนักมีหลุดมีเข้าเนาะค่ะ พี่น้องคะเฮาก็เบิ่งแนวทางให้เพลิดเพลินใจเพราะเฮามักตัวเลขเนาะค่ะ ตามต่อกันที่แนวทางคนไทบ้านค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะ เพิ่นบอกเขียนบอกว่าแท้เนาะค่ะ ชุด 3 ตัว 178 179 2 ตัวค่ะ 78 79 17 58 28 ค่ะ กะ ขั้นมักขั้นชื่นชอบกะย่างไปแผงลอตเตอรี่เลยค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเพิ่นกะเปิดขายแล้วเนาะค่ะ ก่อนที่สิหาซื้อบ่ได้ค่ะ ทุกมื้อนี่มีเงินกะซื้อบ่ได้เนาะค่ะ พี่น้องคือเลขอั้นค่ะ พี่น้องคะเพิ่นบ่ขายให้เฮาค่ะ เฮามาเบิ่งแนวทางของอาจารย์คำนวณเนาะค่ะ พี่น้องคะเมื่อกี้เบิ่งชุดฟันไปแล้วค่ะ เฮามาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นค่ะ 30 ธันวา 64 เนาะค่ะ 74 31 75 34 73 35 71 2 โตตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะ 74 31 75 และ 34 ที่เพิ่นวงกลมคือตัวเน้นเนาะค่ะ พี่น้องคะชุด 3 ตัว 914 945 651 ฟันเม็ดเดียวก็เสียวได้ก็คือ 974 ที่แอดอ่านไปหัวคลิปนั้นเนาะค่ะพี่น้อง กะขอขอบคุณแนวทางอาจารย์คำนวณด้วยค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของอ่างน้ำมนต์วัดใหม่40,000เนาะค่ะ อ่างสีเหลืองเป็นอ่างของอาตี๋สำเภาทองเนาะค่ะ พี่น้องคะ เฮากะมืองวดเมื่อกี้อ่างของอาตี๋กะเข้าเนาะค่ะ พี่น้องกะแอดสิบ่ จับตัวเลขให้เนาะค่ะให้พี่น้องจับกันเองค่ะ เพราะว่ามันตัวเลขหลายตัวเลขเนาะค่ะ จับแล้วมันสิหลายตัวพี่น้องมักตัวใดกะจับวินตัวนั้นเลยค่ะ แอดเอามาให้เบิ่งสองด้านเนาะค่ะ พี่น้อง เลขในอ่างน้ำมนต์แอดเห็นเนาะค่ะ 4 6 2 5 0 3 เนาะค่ะ เลขที่ลอยมาเกาะกัน 4 6 5 เนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็สามารถแคปไปเคลียร์เบิ่งได้ค่ะพี่น้องคะมักตัวเลขตัวใดก็จัดตัวนั้นค่ะ แต่ว่าของเพิ่นเข้าสู่งวดค่ะพี่น้อง มาปิดท้ายรายการกันที่อ่างน้ำมนต์ของพระอาจารย์วัดใหม่40,000เนาะค่ะ ตัวเลขสีแดงเนาะค่ะพี่น้องคะแอดกะสิอ่านตัวเลขให้เบิ่งค่ะ มีตัวเลขอีหยังแน่ที่แอดมองเห็นเนาะค่ะ มี1มี7มี9มี8มี4มี5เนาะค่ะสำหรับตัวเลขที่ลอยมาเกาะกันเนาะค่ะ3 7 9เนาะค่ะ หรือ3 7 6ก็ได้ค่ะพี่น้องคะคันมักคันชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้เนาะค่ะพี่น้องหาจัดลอตเตอรี่กันเลยค่ะ เพราะว่าอ่างสีแดงยังบ่เคยหลุดเนาะค่ะอ่างสีเหลืองมีหลุดมีเข้าเนาะค่ะ แต่อ่างสีแดงเข้าทุกงวดค่ะพี่น้องคะกะขอขอบคุณทุกแนวทางทุกอาจารย์เนาะค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนำค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะเฮาสิลาไปด้วยคำผญาม่วนๆค่ะ พี่น้องเอ๋ยลืมผักขาแกงหน่อไม้หรือเบิดใจจากหน้าแกน ทิ่มเสียงแคนหมอลำร้องไปหาย่องผู้อื่นดีละบ่พี่น้องเอ๋ย